สวัสดีครับผม เปิดเซิร์ฟมานี่มีรับยี่สิบเก้านะมีรีบเก้าห้าสิบ เอ็ม เซิร์ฟ เอ็ม พุ่งขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้มารีวิว อันนี้เป็นโค้ดเนาะนี่ Artifact เหมือนรู้งาน ชุดระดับแบบระดับใหม่เดี๋ยวผมขอรับของก่อน รับอันนี้ได้ยืนแอคเจ็ดวันครับเป็น ทางทีมงานจัดมาให้ รับก่อนโอเคอันนี้ไม่เกี่ยวข้องหรอก มา อยู่ใน เราต้องเปิดใช้ก่อนอันนี้ สามส่วนกางเกงกางเดี๋ยวเราเปิดสามส่วนกางเกงหน้าแล้วก็เสื้อ นี่ได้จาก เติม อ๋อหกสิบอยู่ไหม <laughs> เกือบได้ใช้ artifact ได้จากสะสมห้าหมื่นเติมสะสมเนี่ยโอ้ โปรใหม่นี่เติมบนสสบายชิว ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับคนมีทุน สำหรับผมก็ใส่เจ็ดวันนะ วิได้อยู่แล้วเดี๋ยวผมขอถอดอันนี้ก่อน ถอดไปถอดไปก่อน ประมาณเนี้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยวเราไป เอาต่อนะต่อ อะไรสามส่วนสามส่วนนี่ได้จาก นี่ระดับใหม่ status อย่างเวอร์ E E ได้ไหมนี่ ใส่สามส่วนของ E ไม่ได้หรอกแต่ว่า ใส่สามส่วนบึ้มบึ้ม ได้จาก อะไรอะโป โปหน้าเว็บนะครับ ใส่ก่อน ระดับหกห้า เห็น artifact แล้ว ใจคอไม่ค่อยดี ใส่ไปครับมีออร่าแหวนนี่มีออร่าด้วยเด้อ เราจะใส่ผมไปก่อน ผมที่เรามีนี่ก็ผมเดวิล อุ้ย <laughs> ว่าแบบเขียวแปดเขียวปดเขียวแปด อ๋อลงออร่านี่ถ้าปิดแหวน ว่าเนี่ย ใส่แค่แหวนอันเดียวก็ออร่าขึ้นแล้วนะ แต่ผมจะลองใส่ประมาณนี้เป็นลองลงรันดู normal นี่ไม่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องหยิบมานี่ออร่าดีนะ แสงอย่างสวย ตาที่แล้วผมเข้ามาแล้วไม่ได้กดมาใส่ครั้งนะครับพอดีใส่ artifact นี่มันต้อง เข้ามากดใส่ครั้งโอ้โหออร่ามาตาที่แล้วนี่นึกว่าตัวเองทำอะไรผิดพลาด ได้มาแล้วออร่า อย่างเวอร์ แสบตาจัด คือเดินไปไหนคนก็มองคนก็เหลียว ผมไม่ได้ใส่ normal มาเลยนะ ใส่แค่ แคสเนาะ ใส่เป็นเก้าส่วน เอาคลิปหน้าผมมาทำดีกว่าใส่หกส่วนสงกรานต์แล้วไปเจอบอสสงกรานต์ แต่เห็น เพื่อนบอกว่า สงกรานต์นี่ไม่ไม่ค่อยถึกเลย อ้าวแล้วไงไม่ค่อยถึกแล้วทีมงานบอกขออนุญาตปรับให้เลือด เยอะขึ้นเนี่ย ไม่ได้นะ สงกรานต์ก็จะมีกิจกรรมด้วยนะแต่ว่าเหมือนผมเห็นว่า ไอ้ตัวสงกรานต์นี่มันไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีเหรียญทองหรอกมีเหรียญเงินไม่ใช่ เหมือนตัวที่แล้วตัวที่แล้วตอนปีที่แล้วเหรียญทองตกอย่างบึ้ม พอล่าสวยครับบนหัวนี่ก็ ชัดเจนนะสงกรานต์ เวลาวิ่งนะดอก เวลาวิ่งเนี่ยโอ้โห สงกรานต์การส่งอย่างชัดอย่างเจน ชุดนี่มีปกปกปิดนะนะมีผ้าแบบผ้าบางๆโอ้โหตายแล้ว นี่มันอีกหนึ่งระดับของกางเกงบิกินี่เลยนะ มีผ้าคลุม สวยงาม แต่ทรงผมนี่ต้องเปลี่ยนนะ ต้องไม่เอาอะไรเปลี่ยนนะทรงผมเนี่ย แล้วก็เฮ้ยมันมาหกส่วนนี้สามารถ คนที่ใส่สามารถมิกกับชุดที่เพื่อนๆชอบได้เลยถือถือถือว่าดีนะ แบบแต่ละคนก็จะมีแฟชั่นเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้มีสามส่วนให้เปลี่ยนผม มือเท้าอย่างเงี้ยเนาะโอ้โห ใครคิดอุ้ยเดี๋ยว status เพิ่ม ปกตินี่ผมเตะตัวนี้ต้องเหลือเลือดค่อนข้างเยอะอยู่นะ เรามีระดับใหม่ อันหนึ่งนะแหวนเนาะแหวนเป็นระดับใหม่ Artifact ต้อง งาน งานของ Artifact เข้าเลย <laughs> แต่ก็ผมไม่ถึงเดี๋ยวตั้งตั้งอีกห้าเวล เดี๋ยวว่าจะหาเซตลงดันเดี๋ยวของแคนนี้พร้อมแล้ว พร้อมเจ็ดวัน เจ็ดวันนี้ก็ หมดเวลายืนแอคนะ ขอบคุณทางทีมงานด้วยนะครับส่งมาให้รีวิว ตาที่แล้วนี่ผมไม่ได้ใส่ ไม่เจอไม่ใส่หรอกเข้าดันมามันต้องใส่อีกรอบหนึ่ง ไปตามกันได้นะครับ โค้ด โปรโมชั่นหน้าเว็บ เป็นโปรโมชั่นตรงสุดท้าย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าไอ้สามส่วน หน้าหรือว่า เสื้อกางเกงเนาะมันมาสามส่วน หน้าเสื้อกางเกงมาจากโปรโมชั่นสะสมนะเติมห้าหมื่น เติมวนไปเพื่อนๆแต่ว่า แป๊บเดียว แป๊บเดียวคืนทุนไม่ใช่นะแป๊บเดียวตังค์หมด แต่แต่ว่าแต่ว่ามันเติมวนๆได้นะเติมวนๆได้หาหาเรียกขายของหน่อย เพื่อน เออแต่ว่าการรับกด ดี อี น่าจะ เปอร์เซ็นต์ดีขึ้นนะคิดว่า แต่ไม่รู้เนาะว่าแต่ว่าในใจผมนี่มีสามห้าสี่สิบ อาจจะขึ้นไปมากกว่านี้ก็ได้รอดูรอดูครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะครับออร่าอย่างตึง กางเกงเสื้อ โอมีซอง มือถือโอ้โหไอโฟนไอโฟนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ในขุนนี่มี เหมือนทรงผมใหม่นั่นน่ะ ทรงผมหรือประดับไม่แน่ใจ เอ้ยไม่เจอบอลสงกรานต์เว้ย อ๋อลืมใส่เนี่ย ลืมใส่แหวน ถ้าใส่อาร์ติแฟกต์เราต้องใส่ แล้วก็มาใส่ทุกครั้งเลยครับ อ่าแล้วผมลืมแล้ว งานเมางานฮา โอเคผมจบคลิปแค่นี้ดีไหมวะ อีไม่ตาย เนี่ยเนี่ยใครบอกว่าผมอีไม่ตาย ติด โอ้ตัดไม่เก่ง เดี๋ยวเอานี้ให้ตายก่อนค่อยจบคลิปเนาะ ผมยืนแอคได้เจ็ดวันเลยเจ็ดวันก็ไม่ได้ใส่ถ้าผมอยากได้นี่ ต้องไปโอ้โห ต้องไปสุ่ม ต้องไปจัดเอาเองไม่งั้นก็รอซื้อรอซื้อน่าจะแพง แต่เถอะแต่เถอะมันต้องยังไงวะติดกำแพงแล้ว E โอเค ติดกำแพงแล้วก็ E โอ้โห ไป คุณเพื่อนๆที่ดูมาถึง ตรงนี้ถือว่ามีความอดทนอย่างสูงยิ่งมาก คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ ปิดคลิปตรงไหนวะเนี่ย